ช่วงนี้ก็เป็นดราม่าเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีประเด็นบนโลกโซเชียลที่บางส่วนเขาสงสัยว่าเอ๊ะอยู่ดีๆเขาสังเกตเห็นว่า
ค่ะ
ไอ จี ของคุณแยมธมลพรรณ์เนี่ย
อืม
ไปกดไลค์ account น้องชายได้ยังไง
ซึ่งตัวคุณแยมเขาอยู่ในเรือนจำอยู่นะคะได้รับโทษในคดีที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันใช่ไหมคะ
อ่า คือยังอยู่ในระหว่างกระบวนการนะฮะแต่ว่าก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำระหว่างพิจารณาคดีฟอกเงิน
อื ม ๆ ค่ะ
แล้วก็ชักชวนไปร่วมเล่นพนันออนไลน์เนี่ยปรากฏว่าเอ้าถ้าในเรือนจำมันเล่นมือถือไม่ได้หรือเปล่าอะไรต่างๆเนี่ยแหละครับ
ค่ะ อืม
โดยล่าสุดเนี่ยราชทัณฑ์ต้องออกมาชี้แจงแล้ว ไปดูนะฮะเริ่มต้นจากเพจบิ๊กเกรียนนะครับที่เขาเปิดประเด็นนี้นะครับโดยเป็นเพื่อนของน้องชายของคุณแยมเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขา สงสัยกันใช่ไหมบนโลกออนไลน์นะครับว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ตกลงแล้วคุณแยมอยู่ในคุกแล้วเล่นมือถือได้ยังไงทำไมอยู่ดีๆไปกดไลค์ ไอ จี น้องชายนะครับแล้วก็โพสต์ว่าตำรวจไซเบอร์ตำรวจสอทนะครับตรวจสอบหน่อยนะนะฮะแล้วก็ยังมีการโพสต์รูปภาพลงใน ไอ จี นะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับมีการแชร์กันนะครับแล้วก็บอกว่าสงสัยเหลือเกินว่าทำไมอยู่ในเรือนจำคุณแยมเล่นโซเชียลมีเดียได้ นะครับ อีกเรื่องบอกว่าบ้านที่ตำรวจไปจับกุมนะก่อนหน้านี้เนี่ยพ่อแม่กับลูกๆของคุณแยมเขายังอยู่นะคะที่บอกหรือออกข่าวไปว่าก็ถูกยึดทรัพย์คงไม่ใช่เรื่องจริง
อ๋อ
ดิฉันไม่ชอบความไม่ถูกต้องจึงมาเรียนแจ้งสองเรื่องหลักๆก็คือเรื่องกดไลค์เรื่องหนึ่งกับเรื่องของที่บอกว่ายึดทรัพย์
ค่ะ บ้านที่ยึดทรัพย์ค่ะ
อ่าอันนี้เขาบอกว่าเขาก็ยังอยู่กันในบ้านเลยนะปรากฏว่ามีผู้เข้ามาแสดงความเห็นสงสัยกันเยอะว่าเอ๊ะหรือในคุกเขาจะมี วี ไอ พี หรือเขาจะยอมให้เล่นมือถือได้ก็ว่ากันไปต่างๆนานาต่อมาครับทำให้ทางกรมราชทัณฑ์จึงต้องออกมาชี้แจงนะครับโดยล่าสุดฮะกรมราชทัณฑ์เขาบอกว่าได้รับรายงานจากทัณฑสถานหญิงกลางครับมีการแจ้งมาว่านางสาวแยมธมลพรรณ์ซึ่งโดนคดีร่วมกันฟอกเงินและชวนให้ผู้อื่นเข้าเล่นพนันออนไลน์เป็นผู้ต้องขังอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีและก็ยังอยู่ในการควบคุมภายในทัณฑสถานหญิงกลางไม่สามารถใช้เครื่องมือสื่อสารหรือสื่อโซเชียลใดๆได้แน่นอนเนื่องจากทัณฑสถานมีมาตรการอย่างเข้มงวดและไม่สามารถมีเครื่องมือสื่อสารซึ่งถือเป็นสิ่งของต้องห้ามเข้าไปภายในได้
อืม ค่ะ
รวมถึงคอมพิวเตอร์ในทัณฑสถานจะใช้สำหรับการเยี่ยมญาติผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เท่านั้นแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ควบคุมขณะการใช้งานตลอดเวลาและเขาสันนิษฐานด้วยนะในเอกสารฉบับนี้ของราชทัณฑ์เขาบอกว่าการกระทำในครั้งนี้สันนิษฐานว่าอาจเกิดจากบุคคลอื่น
ค่ะ
ที่รู้รหัสผ่านในการเข้าบัญชี Instagram ของคุณแยม
อืม
หรือสามารถเข้าถึงข้อมูลในมือถือของนางสาวแยมได้ฮะพูดง่ายๆก็อาจจะเป็นคนนอกเล่นหรือเปล่านะครับไม่ใช่คุณแยมเล่นจากข้างในเพราะยืนยันว่านางสาวแยมไม่สามารถกระทำการดังกล่าวได้อย่างแน่นอนการใช้เครื่องมือสื่อสารหรือสื่อโซเชียลใดๆไม่สามารถใช้ภายในเรือนจำหรือทัณฑสถานได้ถือเป็นของต้องห้ามนอกเสียจากการนำไปใช้ด้านการศึกษาหรือเพื่อการเยี่ยมญาติผ่านแอปไลน์เท่านั้นและก็มีกฎระเบียบที่ต้องถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบสร้างความเสียหายให้กับทางราชการ ราชทัณฑ์เขาแจ้งแบบนี้
ค่ะ
นะครับ
อันนี้เป็นเรื่องวุ่นๆในราชทัณฑ์นะคะ
แต่ละ อืม
ในเรือนจำที่ทำให้ราชทัณฑ์เขาก็ต้องออกมาชี้แจง
ครับ